ชัยโยบวรเวทครับ
ชื่อคุณอะไรครับ คุณชโย
ชัยโยอยู่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีก็ดูจาก
ไหนครับ
YouTube ประมาณปีครึ่งอะ
ปีครึ่ง
ชอบตรงนั้นสีสวยแล้วก็ดูแข็งแรง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาส่งมอบรถไถเดินตามกระทิงไวไฟให้กับลูกค้าที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยครับ ว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงกับรถไถเดินตามกระทิงไวไฟของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรา สวัสดีครับ ครับก็วันนี้นะครับทางเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราเดินทางมาส่งมอบรถไถเดินตามกระทิงไวไฟให้กับคุณโทษครับชื่อคุณอะไรครับ
ชัยโยบวรเวทครับ
คุณชโยคุณชโยอยู่ทางไหนครับ
ชัยโย อยู่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
เราไม่ทราบรู้จักตัวรถไถเดินตามกระทิงไวไฟจากช่องทางไหนครับ
อ๋อดูจาก YouTube
เราดูมันนานไหมครับ
ประมาณปีครึ่งอะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งแล้ว
<laughs> ครับเยี่ยมเลย แล้วไม่รู้ว่าชอบมันตรงไหนยังไงบ้างครับ
ชอบตรงนั้นสีสวยแล้วก็ดูแข็งแรง
คิดว่าจะเอามาใช้งานประมาณไหนบ้างครับ
ทำนาตัวเองด้วยแล้วก็รับจ้างด้วยครับ
ครับก็ยังไงทางเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณชัยโยที่มั่นใจเลือกใช้สินค้าจากทางโรงงานครับขอให้คุณชัยโยโชคดีแล้วก็ร่ำรวยแข็งแรงนะครับครับกราบขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับ หรือหากมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ทางเรายินดีและเต็มใจให้ข้อมูลกับทุกๆท่าน หรือจะโทรมาหาเราก็ได้นะครับ ที่บริษัทโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราจำกัด เบอร์โทร ศูนย์ สาม แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า หรือจะแอดไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี เกษตรพัฒนา เค เอ เอส อี ที พี เอช เอ ที ที เอ เอ็น เอ ถ้าชอบกดไลค์ มีใจก็เม้นมา อยากได้รถไถที่คุ้มค่า เกษตรพัฒนามีให้คุณสำหรับวันนี้ทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราได้ทำการส่งมอบรถไถเดินตามกระทิงไวไฟให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแค่สั่งซื้อสินค้าเราไปส่งสินค้าให้คุณได้ทุกที่ ขอบพระคุณมากครับ
ต่อยี่สิบ